โปรแกรมขายดีโปรแกรมยอดนิยมนะครับสำหรับรถสีขาวที่ต้องการความเงานะครับ Corolla Cross จี อาร์ คันนี้เลือกเป็นแพ็กเกจ Graphene High Gloss นะครับด้วยการเตรียมผิวแบบ mirror finish หรือการเตรียมผิวแบบปรับผิวส้มนะครับทำให้รถออกมาสวยเงางามกว่างานเคลือบเซรามิกทั่วไปนะครับมาพร้อมกับงานดูแลหลังการขายนะครับนัดกลับมา recode ทุกหกเดือนเคลมชิ้นงานไม่จำกัดจำนวนชิ้นงานนะครับที่สำคัญนะครับมีโปรโมชั่นแถมฟิล์มกันรอยกันชนหน้านะครับหรือเลือกรับส่วนลด สี่พัน บาทสำหรับคันนี้นะครับใช้งานไม่หนักนะครับไม่เสี่ยงสะเก็ดหินใช้งานในเมืองทั่วไปนะครับก็เลือกรับเป็นส่วนลด สี่พัน บาท คุณสมบัติของน้ำยากราฟีนนี้นะครับจะมีคุณสมบัติที่ต่อต้านมลภาวะได้ดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงการไล่น้ำด้วยนะครับและคันนี้นะครับติดฟิล์มใสกันรอยภายในครบเซตนะครับรวมไปถึงเบ้ามือจับแล้วก็ฝาถังน้ำมันครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วจะสวยเงางามขนาดไหนครับสวัสดีครับ